คุณวีรยศ บอกว่าเดี๋ยวนะฮะ คุณวีรยศบอกว่า ท่องจำหรือลืมบทสวดมนต์ที่เคยสวดได้ จนต้องใช้การอ่านบทสวดมนต์แทนทำใจว่าอาจจะมีปัญหาทางสมองหรือโรคภัยก็ไม่ว่าแล้ว จนกลายเป็นทำจิตแค่มีชีวิตอยู่แค่ลมหายใจเฮือกต่อไปเท่านั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือไม่ครับไม่เป็นครับเนี่ยสัมมาทิฏฐิเลยล่ะคุณเอ้ยอยู่กับปัจจุบันนะถูกแล้วคุณวีรยศนะ นะเราอยู่กับปัจจุบันเท่าที่เราทำได้เนี่ยอันเนี้ยถูกเป๊ะเลยนะครับ เอ่อมีชีวิตอยู่แค่ลมหายใจเฮือกต่อไปเนี่ยเออถูกแล้ว ไม่ต้องเฮือกต่อไปด้วยเอาเฮือกนี้เลยนะ เอาเฮือกนี้เลยนะครับนะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเนาะนะ แต่ก็ไปไปหาหมอก็ได้นะฮะถ้าถ้าเราไม่สบายใจนะนะไม่ได้แปลว่าเรา วางใจได้แล้วเราจะไม่ต้องไปหาหมอก็ไม่ใช่นะนะ เรื่องเรื่องการแก้ปัญหากับการวางใจ ในปัญหานั้นเนี่ยมันเป็นคนละส่วนกันนะครับนะ วางใจได้แต่อย่าวางปัญหาถ้าปัญหาเป็นปัญหาที่แก้ได้ไปแก้ซะนะครับ